มงคลสูตรตอนที่53
วันนี้จะได้พูดถึงมงคลในข้อที่ว่า ความเคารพเป็นมงคลอันสูงสุด ภาษาบาลีท่านใช้คำว่า คารโวจะเอตัมมังคารมุตตมัง คำว่า คารวะ หรือเคารพเป็น ความหมายที่เราได้เข้าใจกัน หรือได้ยินคุ้นหูกันเป็นประจำเคารพหรือคารวะก็คือเป็นการแสดงความเอาใจใส่การไม่ทอดทุละ การเอื้อเฟื้อการอ่อนน้อม การยกย่องการนับถือ หรือการเชิดชูการเทิดทูนการให้ความสำคัญ การเอื้อเฟื้อ อันนี้ได้ชื่อว่าความเคารพ ความเคารพ นั้นภาษาบาลีท่านมีรากศัพท์ก็คือคารุ ที่เราได้ยินกันบ่อยๆคำว่าคารุได้ยินกันจนชินคือครู ครูหมายถึงอะไร หมายถึง ความเป็นผู้ที่มีคุณอันสูงส่ง ความเป็นผู้ที่ หนักด้วยคุณ เป็นผู้ที่มีคุณมาก ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีอุปการะมาก เป็นผู้ที่กระทำอุปการะก่อน เป็นผู้ที่จะต้องได้รับการเชิดชู อันนี้ความหมายของคำว่าคารุ แล้วใครบ้างอยู่ในฐานะที่เป็นที่ควรเคารพหรือว่าเป็นครู เป็นผู้ที่ควรเชิดชูบูชา เป็นที่มีคุณอย่างหนักแน่น ผู้ที่อยู่ในฐานะ ดังที่กล่าวมาแล้วนี้ก็สูงสุดมีพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระสาวกของพระพุทธเจ้า พระอุปัชฌาย์ อาจารย์ มารดาบิดาพี่ชายหรือพี่สาว ท่านเหล่านี้ตั้งอยู่ในฐานะที่เป็นครู อย่างพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงเป็นครูหรือเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้ที่ทรงพระคุณหาที่เปรียบที่ประมาณไม่ได้ อยู่ในฐานะที่สูงส่ง เป็นผู้ที่มีอุปการะ ต่อโลกนี้ต่อสัตว์ทั้งมนุษย์ทั้งเทวดาทั้งพรหม ส่วนพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นก็อยู่ในฐานะที่เป็นผู้ที่ มีคุณอันสูงแต่ว่าในยุคใดที่พระพุทธเจ้าทรงเสด็จมาตรัสรู้แล้วพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านก็จะไม่เสด็จมาเพื่อตรัสรู้ พระปัจเจกพุทธเจ้านี้จะอุบัติขึ้นในยุคที่โลกนี้ว่างเปล่าจากพระพุทธศาสนาคือว่างเปล่าจากคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเท่านั้น ส่วนสาวกของพระพุทธเจ้านั้น ก็คือเป็นผู้ที่ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็สอนผู้อื่นให้ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ รู้ตามธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงแสดงแล้วส่วนพระอุปัชฌาย์อาจารย์นั้นก็เป็น ผู้ที่มีอุปการะแก่กุลบุตรผู้ที่เข้าไปบวชในพระพุทธศาสนา ส่วนอาจารย์ นั้นก็เป็นได้ทั้งที่เป็นคฤหัสถ์ทั้งที่เป็นบรรพชิต มารดาบิดาก็อยู่ในฐานะครู อยู่ในฐานะผู้ที่มีคุณ เป็นผู้ที่มีอุปการะมากต่อบุตรธิดาทั้งหลาย ส่วนพี่ชายพี่สาวนั้นก็อยู่ในฐานะเช่นเดียวกันเป็นผู้ที่มีอุปการะมากรองลงมาจากบิดาและก็มารดา ท่านเหล่านี้แหละเป็นผู้ที่มีคุณที่สำคัญเป็นผู้ที่มีคุณที่สูงส่ง เป็นผู้ที่มีคุณที่หนัก เป็นผู้ที่มีคุณที่มีมาก ฉะนั้นท่านเหล่านี้จึงอยู่ในฐานะที่จะต้องเคารพหรือคารวะ ในการเคารพหรือคารวะเป็นความหมายตามที่กล่าวมาแล้วนั้นนี่ก็คือประพฤติอ่อนน้อมทั้งทางกายทางวาจาและก็ทางใจ หรือปฏิบัติต่อท่านเหล่านั้นด้วยความเหมาะสมด้วยความถูกต้อง ด้วยความเอื้อเฟื้อ ด้วยการเอาใจใส่ด้วยการยกย่องด้วยการนับถือด้วยการเชิดชู ให้ความสำคัญ ทางกายทางวาจาทางใจนั้น เราก็ทราบกันดี ถ้าพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงยังพระชนอยู่ อันนี้ก็ได้แก่การที่ให้ความเคารพยำเกรงด้วยการกราบไหว้สักการบูชาอย่างสูงยิ่ง ด้วยการไม่ดูหมิ่นไม่กระด้าง ประพฤติปฏิบัติตามที่พระองค์ทรง สั่งสอนแล้วแต่ว่าเราจะอยู่ในฐานะของอุบาสกอุบาสิกา ก็ประพฤติปฏิบัติตาม ด้วยความตั้งใจ ในการจะศึกษา และก็ละเว้นทุจริตทางกายทางวาจาทางใจตามที่พระองค์ทรง แสดง ในส่วนที่เป็นคุณและเป็นโทษก็ละเว้นในส่วนที่เป็นโทษประพฤติปฏิบัติตามในสิ่งที่จะเป็นคุณ ก็ได้ชื่อว่า ประพฤติปฏิบัติตามได้ชื่อว่าเป็นความเคารพในพระพุทธเจ้าแม้พระองค์ทรงปรินิพพานนานแล้ว ถ้าเราไปในสถานที่ที่ท่านเรียกว่าสังเวชนียสถานเช่น ที่ประสูติที่ตรัสรู้ที่แสดงปฐมเทศนา หรือที่ปรินิพพานที่เกี่ยวเนื่องกับพระองค์นั้น ก็ให้ความเคารพจำเกรง ไม่แสดงกิริยาการทั้งทางกายทางวาจาที่แสดงออกมาในการลบหลู่ แต่งกายก็สุภาพ ไม่ดูหมิ่นไม่ดูถูกอันนี้ก็เป็นเรื่องของ วัตถุหรือเราเห็นพุทธรูป หรือสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ถึงพระองค์ อาจจะเป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์หรืออาจจะเป็นเจดีย์สถูปเหล่านี้เป็นต้น เมื่อพระองค์ทรงปรินิพพานแล้วก็ไปณที่แห่งนั้นก็ให้ความเคารพยำเกรง ในส่วนที่พ่อแม่ล่ะในส่วนที่ครูบาอาจารย์ล่ะในส่วนที่เป็นพี่สาวพี่ชายล่ะ แล้วก็ให้ความเคารพให้ความยำเกรงให้การยกย่องนับถือ ให้ความเอื้อเฟื้อเอาใจใส่ดูแลตามหน้าที่นั้นๆ ตามสมควร การแสดงกิริยาการก็ไม่กระด้างไม่เย่อหยิ่ง ให้การเคารพนับถือทั้งต่อหน้าและลับหลัง อันนี้ ก็ได้ชื่อว่าเป็นการแสดงความเคารพ ผู้ที่แสดงความเคารพตามที่กล่าวมาแล้วนี้ ก็ได้ชื่อว่าเป็นมงคล เพราะว่าเป็นเหตุให้ได้รับ อิทธิผลคำว่าอิทธิผลก็คือ ผลที่น่าปรารถนา น่าใคร่น่าพอใจ ได้แก่ลาภยศสุขสรรเสริญ ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตโลกหน้าก็ไปสู่สุคติ ส่วนผู้ที่หยาบกระด้าง ไม่มีความเคารพในบุคคลที่ควรเคารพตามที่กล่าวมาแล้วนี้ก็เป็นอัปมงคล เป็นเหตุแห่งอนิจผลคือผลที่ไม่น่าปรารถนาในปัจจุบัน และในอนาคตโลกหน้าก็ไปสู่ทุคติพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสประทานไว้ว่า ภิกษุทั้งหลายสัตว์เหล่าใดเหล่าหนึ่งจะเป็นกษัตริย์ก็ดีเป็นพราหมณ์ก็ดีเป็นแพศย์ก็ดีเป็นศูทรก็ดีเป็นคฤหัสถ์ก็ดีหรือบรรพชิตก็ดี หรือจะเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ตาม เป็นผู้ฉลาดคือเฉียบแหลมในเชษฐาปจายนธรรม ทำความยำเกรงต่อบุคคลผู้เจริญโดยวัยถึงพร้อมด้วยคุณ สัตว์เหล่านั้นย่อมได้สรรเสริญคือยกย่องชมเชยว่า ประพฤติยำเกรงต่อบุคคลผู้เจริญที่สุดในอัตภาพนี้ และ เพราะกายแตกไปย่อมบังเกิดในสวรรค์ อันนี้พระพุทธองค์ทรงตรัสถึงการที่ประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนในบุคคลที่ ถึงความเจริญแล้ว ผู้ที่เจริญด้วยอะไรด้วยวัยวุฒิด้วยชาติวุฒิด้วยคุณวุฒิ ถือว่าเป็นมงคลสำหรับผู้ที่ ทั้งเป็นบรรพชิตทั้งเป็นคฤหัสถ์ ตามที่กล่าวมาแล้วนี้ อาจารย์กาญจนามีตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการเคารพและเป็นมงคลไหมหรือเปล่าครับ
มีแสดงไว้ในมัชฌิมนิกายอุปริปันธาตว่า พระผู้มีพระภาคเมื่อจะทรงแสดงธรรมแก่สุภมานพจึงตรัสว่า มานพ สตรีหรือบุรุษบางคนในโลกนี้เป็นผู้กระด้างเย่อหยิ่งถือตัวจัด ไม่กราบไหว้บุคคลผู้ควรกราบไหว้ ไม่รุกรับบุคคลผู้ควรรุกรับ ไม่ให้อาสนะแก่บุคคลผู้ควรแก่อาสนะ ไม่ให้ทางแก่บุคคลผู้ควรแก่ทาง ไม่สักการะบุคคลผู้ควรสักการะ ไม่ทำความเคารพผู้ที่ตนควรทำความเคารพ ไม่นับถือบุคคลที่ตนควรนับถือ ไม่บูชาบุคคลผู้ที่ตนควรบูชา บุคคลนั้น เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกเพราะกรรมนั้น อันตนให้บริบูรณ์แล้วอย่างนั้นสมาทานแล้วอย่างนั้น หากบุคคลนั้นไม่เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกไซ ถ้าเข้ามาสู่ความเป็นมนุษย์เกิดในที่ใดๆในภายหลัง ก็จะเป็นผู้มีตระกูลต่ำในที่นั้นๆมานพ ข้อที่บุคคลเป็นผู้กระด้างถือตัวจัดไม่กราบไหว้บุคคลผู้ควรกราบไหว้ไม่รุกรับบุคคลผู้ควรรุกรับ ไม่ให้อาสนะแก่บุคคลผู้ควรแก่อาสนะ ไม่ให้ทางแก่บุคคลผู้ควรแก่ทาง ไม่สักการะบุคคลผู้ควรสักการะ ไม่ทำความเคารพผู้ที่ตนควรทำความเคารพ ไม่นับถือบุคคลที่ตนควรนับถือ ไม่บูชาบุคคลที่ควรบูชา เป็นปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีสกุลต่ำ มานพ ส่วนสตรีหรือบุคคลบางคนในโลกนี้ไม่เป็นผู้เย่อหยิ่ง ไม่เป็นผู้ถือตัว ย่อมกราบไหว้บุคคลที่ตนควรกราบไหว้ ย่อมลุกรับบุคคลผู้ที่ควรลุกรับ ย่อมให้อาสนะแก่บุคคลผู้ควรแก่อาสนะ ย่อมให้ทางแก่บุคคลผู้ควรแก่ทาง ย่อมสักการะบุคคลที่ควรสักการะ ย่อมทำความเคารพบุคคลที่ควรทำความเคารพ ย่อมนับถือบุคคลที่ควรนับถือ ย่อมบูชาบุคคลที่ควรบูชา บุคคลนั้นเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้นอันตนให้บริบูรณ์แล้วอย่างนั้นสมาทานแล้วอย่างนั้น หากเขาไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกายแตกไซ ถ้าว่าเข้ามาสู่ความเป็นมนุษย์เกิดในที่ใดๆในภายหลัง ก็จะเป็นผู้มีสกุลสูงในที่นั้นๆมานพ ข้อที่บุคคลเป็นผู้ไม่เย่อหยิ่งไม่ถือตัว ย่อมกราบไหว้บุคคลผู้ที่ตนควรกราบไหว้ย่อมรุกรับบุคคลที่ควรรุกรับย่อมให้อาสนะแก่บุคคลผู้ควรแก่อาสนะย่อมให้ทางแก่บุคคลผู้ควรแก่ทาง ย่อมสักการะบุคคลผู้ควรสักการะ ย่อมทำความเคารพบุคคลที่ควรทำความเคารพ ย่อมนับถือบุคคลที่ควรนับถือย่อมบูชาบุคคลที่ควรบูชา เป็นปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อมีสกุลสูงดังนี้
อาจารย์กาญจนาตามที่ได้พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยก็ เป็นคำเฉลยให้เราได้เกิดความเข้าใจว่าทำไมคนในโลกนี้นี่จึง เกิดมาในสกุลที่สูงก็มีปานกลางก็มีหรือตระกูลที่ต่ำก็มี ก็สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นเช่นนั้นพอได้ยินที่อาจารย์กาญจนาได้นำมาเล่าสู่ฟังเมื่อกี้นี้ก็เป็นพระมหากรุณาของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงแสดงเหตุทุกอย่าง ทั้งที่จะเป็นไปในปัจจุบันแล้วก็เป็นไปในอนาคตอย่างเช่นผู้ที่เกิดในตระกูลต่ำนี่เป็นผู้ที่เย่อหยิ่งเป็นผู้ที่ถือตัว กระด้าง ไม่ยอมที่จะทำความเคารพกราบไหว้ไม่ยอมที่จะเชื้อเชิญบุคคลที่ควรเชื้อเชิญไม่ยอมอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ยอมบูชาบุคคลที่ควรบูชาสักการะในสิ่งที่ควรสักการะ เมื่อตายไปแล้วก็ ไปสู่ทุคติทุคติก็คือไปเกิดเป็นสัตว์นรก เป็นเปรตเป็นอสุรกายหรือเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ถ้าหากว่ากลับมาเกิดในความเป็นมนุษย์อีกคือเกิดในโลกมนุษย์อีก ก็จะเป็นผู้ที่เกิดในตระกูลต่ำ อันนี้ก็เป็นเหตุแล้วก็เป็นผล
ทรงแสดงไว้ว่าโลกมนุษย์เป็นที่ดูผลของบุญและบาปและบุญและบาปที่เราเห็นเขาเกิดในสกุลสูงสกุลต่ำนั่นก็คือผลของบุญและบาปที่ทำไว้แล้ว แล้วก็บุญและบาปที่แต่ละคนทำก็จะให้ผลอย่างนั้น
ถ้าเข้าใจอย่างนี้จริงๆนี่ ก็เหมือนกับว่าถ้าประสงค์ที่จะไปเกิดในทุคติ คืออบายหรือว่าประสงค์จะมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วเกิดในตระกูลที่ต่ำ หรือตระกูลที่ปานกลาง ก็เหมือนกับว่าตัวเองเลือกไว้แล้วเพราะว่าทำกรรมไว้แล้ว
แต่จริงๆ ไม่มีใครเลือกได้ใช่ไหมคะเพราะว่าต้องเป็นไปตามเหตุปัจจัยที่จะเป็นผู้เย่อหยิ่งหรือไม่เย่อหยิ่งคือจะต้องสะสม ความเป็นอย่างนั้นแล้วก็สะสมความเข้าใจถูกด้วยถึงจะเจริญกุศลได้
ความเข้าใจถูกก็เนื่องจากที่ได้ยินได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟัง แล้วก็ได้ฟังสิ่งที่ เคยฟังแล้วแต่ไม่แจ่มก็ฟังอีกก็แจ่มขึ้น แล้วก็ถ้าสงสัยอยู่ เมื่อฟังเข้าใจแล้วก็หายสงสัย และจิตของผู้ฟังนั้นก็ผ่องใส เพราะเกิดความเข้าใจตามเหตุตามผล ก็เนื่องมาจากการฟังพระธรรม ถ้าหากว่าไม่ได้ฟังพระธรรมก็ไม่รู้เหตุรู้ผลอย่างก่อนหน้านี้นี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไม คนจึง เกิดในตระกูลต่างๆกันทั้งที่เกิดขึ้นมาแล้วเป็นลูกใครเขาก็รักทั้งนั้นทำไมไม่ไปเลือกเกิดเป็นผู้ที่เกิดในตระกูลสูงที่มีฐานะดีมีความร่ำรวยหรือในฐานะที่เป็นปานกลางทำไมจึงไปเกิดในฐานะที่ยากจนในตระกูลที่ต่ำ ก็หายสงสัยคราวนี้ผู้ที่เกิดในตระกูลสูงก็ตามที่กล่าวมาแล้วนี้ก็เป็นผู้ที่ไม่เย่อหยิ่งไม่ถือตัว นับถือผู้ที่ควรนับถือเคารพผู้ที่ควรเคารพกราบไหว้ผู้ที่ควรกราบไหว้บูชาบุคคลผู้ควรบูชา อันนี้ก็เป็นเหตุทำให้ไปสู่สุคติสุคติก็มีการเกิดเป็นมนุษย์ที่เกิดในตระกูลที่สูงที่มีฐานะดีมั่งคั่งร่ำรวย และเป็นผู้ที่ไปสู่สุคติโลกสวรรค์เมื่อ ท่านใช้คำว่าเมื่อกายแตก คำว่ากายแตกก็คือกายแปลว่าที่ประชุม ที่ประชุมรูป ก็เป็นรูปกายที่ประชุมนามคือจิตกับเจตสิกก็เป็นนามกาย เมื่อกายแตกแล้ว จุติจิตเกิดขึ้นดับไปก็ปฏิสนธิด้วยผลของกุศลหรืออกุศลที่ทำไว้ ก็ไปตามที่ตัวเองเคยทำไว้ ดูเหมือนว่าจะเลือกได้แต่แท้ที่จริงแล้วถ้าหากว่า เรารู้โทษรู้คุณในพฤติกรรมที่แสดงออกทั้งทางกายทางวาจาทางใจว่าในส่วนที่จะเป็นเหตุแห่งทุคติที่เป็นอัปมงคล ในเหตุที่เป็นสุคติที่เป็นมงคลนั้นเป็นอย่างไร เมื่อเข้าใจตามความเป็นจริงแล้ว ก็ละในส่วนที่ควรละ เว้นในส่วนที่ควรเว้นประพฤติในส่วนที่ควรประพฤติ เรื่องของกรรมเนี่ยถ้าหากว่าใครทำกรรมใดไว้สะสมกรรมใดไว้ กรรมนั้นก็สามารถที่จะให้ผล ท่าน ทรงแสดงว่ากรรมนั้นจะให้ผลโดยไม่บกพร่อง คำว่าไม่บกพร่องโดยกิจของตน คืออกุศลกรรมที่ทำสำเร็จแล้ว แน่นอนที่สุดคือจะต้องให้ผลกับบุคคลนั้น ส่วนกุศลกรรมที่ทำแล้วนั้นก็แน่นอนที่สุดต้องทำกิจทำหน้าที่ของตนโดยไม่บกพร่อง กรรมทำหน้าที่ของกรรมโดยแน่ คราวนี้เราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม จะปล่อยไปให้กรรมมันทำหน้าที่ของเขาเองก็ตามหรือไม่ปล่อยให้กรรมทำหน้าที่ของเขาเองก็ตาม โดยที่เราไปโกรธ ไม่พอใจ ไปรังเกียจบุคคลที่ไม่มีความเคารพบุคคลที่เย่อหยิ่งบุคคลที่ถือตัว บุคคลที่ไม่กราบไหว้ไม่ให้เกียรติกับบุคคลที่ควรกราบไหว้ควรให้เกียรติ ก็เหมือนกับว่าจะไปลงโทษแทนแท้ที่จริงแล้วเขาก็ได้รับผลของอกุศลที่กระทำนั้นอย่างแน่นอนอยู่แล้วเหมือนกับว่าเราจะไปเร่งให้กรรมให้ผลแต่ไม่ต้องเร่งเร่งหรือไม่เร่งเขาก็ทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์ทำหน้าที่เต็มที่ของเขาเมื่อโอกาสที่จะให้ผลนั้นมาถึงอาจารย์กาญจนาว่าไงครับ
คือว่า ส่วนมากนะเราเห็นคนที่ไม่แสดงความเคารพเราทั้งที่เราก็เป็นผู้ใหญ่ เราก็จะไม่ชอบคนคนนั้นเลยจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่น่าสงสารเพราะเขาได้ทำกรรมที่จะไปสู่ทุคตินะคะควรจะสงสารเขาไม่ใช่ไปโกรธเขาเพราะโกรธเขาก็คือเราก็เป็นอกุศลด้วยก็จะไปทุคติด้วยกันทั้งคู่
เราจะโกรธหรือไม่โกรธก็ตาม ก็เป็นอัปมงคลแก่บุคคลที่ ไม่ประพฤติในส่วนที่เป็นกุศล แต่ประพฤติในส่วนที่เป็นอกุศล ในปัจจุบันนั้นที่ท่านเรียกว่าในทิฏฐธรรมก็คือใน ขณะที่เห็นได้ด้วยตาเนี่ยเห็นได้ด้วยตนเองนี่คือในปัจจุบันนั้นนี่ คนเช่นนั้นก็จะได้เห็นว่าเป็นคนที่ไม่น่ารัก เป็นคนที่น่ารังเกียจ เป็นคนที่ไม่น่าคบ สิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นกับเขาเองอยู่แล้วทั้งในปัจจุบัน แล้วก็สะสมอกุศลในจิตนั้นก็จะทำให้ไปสู่ ทุคติ ถ้าหากว่าไม่ไปสู่ทุคติมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะเกิดในตระกูลที่ต่ำแล้วก็ลำบากตามที่เราได้เห็นแล้ว ถ้าเราได้เข้าใจได้ฟังอย่างนี้แล้วก็จะเป็นผู้ที่หนัก คำว่าหนักก็คือให้ความสำคัญในเรื่องของการ กระทำความเคารพทั้งทางกายทางวาจาจิตอ่อนโยน จิตที่ควรแก่การงาน แห่งกุศล จิตที่เป็นกุศล พระพุทธองค์ทรงตรัสให้เราได้พิจารณาบ่อยๆที่เคยนำมาเล่าสู่ฟังเป็นเรื่องของ อภิณหปัจจเวกขณะพิจารณาเป็นประจำประจำ ทุกขณะ ก็คือ เรามีความแก่เป็นธรรมดา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเรามีความตายเป็นธรรมดา เราจากพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงเป็นธรรมดา เราทำกรรมใดไว้ ก็จะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น ทรงแสดงว่ากรรมัสโกมหิเราเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน กรรมทายาโทเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น กรรมโยนิเป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิดกรรมพันธุเป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมปฏิสรโนเป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ จักทำกรรมอันใดไว้กัลยาณังวาปาปะกังวาจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วตัสทายาโทภวิสามิจักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น อันนี้เป็นพระดำรัสที่พระพุทธเจ้าทรงประทาน ไว้แก่พวกเราท่านทั้งหลายจะได้พิจารณาว่าการกระทำอกุศลกรรมนั้นมีผลซึ่งไม่น่าปรารถนาแม้ในปัจจุบัน แม้ในอนาคตแม้ในโลกหน้า จึงเป็น อัปมงคลในส่วนที่ประกอบที่เป็นกุศลกรรม ที่เป็นสุจริตทั้งทางกายทางวาจาทางใจ ประพฤติปฏิบัติในความอ่อนน้อมถ่อมตนประพฤติปฏิบัติด้วยความไม่เย่อหยิ่งไม่ถือตัว เคารพผู้ที่ควรเคารพกราบไหว้ผู้ที่ควรกราบไหว้บูชาบุคคลผู้ที่ควรบูชาในส่วนนี้ก็เป็นกุศลกรรม และผลนั้นก็จะเป็นผลที่น่าปรารถนาน่าพอใจ ได้รับความสุข เจริญด้วยลาภยศสรรเสริญ ทั้งในปัจจุบัน และในอนาคตโลกหน้าเป็นมงคล